ศาลรัฐธรรมนูญนัดวินิจฉัยคดีคลิปเสียงนายกรัฐมนตรีแพทองธารในวันที่ 29 สิงหาคมนี้ค่ะ ฟังหน่อยกุ๊กกิ๊กอยากเล่าค่ะ วันนี้มีเรื่องร้อนจากศาลรัฐธรรมนูญมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันค่ะ เรื่องนี้คนจับตาดูทั้งประเทศค่ะ โดยศาลรัฐธรรมนูญนัดไต่สวนคดีแพทองธารและเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติในวันที่ 21 สิงหาคมนี้ เวลา 10:30 น.ค่ะ โดยคดีนี้เกิดจากที่ประธานวุฒิสภารับเรื่องคำร้องจากสมาชิกวุฒิสภา 36 คนค่ะ ว่ามีคลิปเสียงสนทนาของนายกรัฐมนตรีแพทองธาร กับสมเด็จฮุนเซนแห่งกัมพูชา เผยแพร่เมื่อวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ แม้ตัวของนายกรัฐมนตรีแพทองธารจะบอกว่าเป็นการพูดคุยส่วนตัว เจตนาเจรจาสันติ แต่ผู้ร้องมองว่าการกระทำเช่นนี้ อาจละเลยความรับผิดชอบตามมาตรฐานนายกรัฐมนตรี และอาจแสดงท่าทีเป็นฝั่งเดียวกันกับกัมพูชาค่ะ ทางศาลค่ะจึงได้เรียกพยานสองปากก็คือผู้ถูกร้องและเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ หากไม่มาตามนัดถือว่าไม่ติดใจเป็นพยาน และก็เปิดโอกาสให้ยื่นคำแถลงปิดคดีเป็นหนังสือภายใน 27 สิงหาคมนี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะวันที่ 29 สิงหาคมเวลาประมาณ 9:30 น.ศาลจะทำการประชุมปรึกษาค่ะ และเวลา 15 นาฬิกาจะฟังคำวินิจฉัยกันแบบรายบุคคลที่ห้องพิจารณาคดีชั้น 3 ศาลรัฐธรรมนูญที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาค่ะสำหรับใครที่รอฟังคำตอบของคดีนี้นะคะ จดวันที่ไว้เลยค่ะ 29 สิงหาคมนี้เวลาบ่าย 3 โมงเย็นกดติดตามช่องกุ๊กกิ๊กไว้ด้วยนะคะ แล้วกุ๊กกิ๊กจะรีบนำมาเล่าให้ฟังทันทีหลังศาลตัดสินค่ะ